อาจารย์คะเบื้องต้นอยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของปลาหมอคางดำกันก่อนที่ไปโผล่ที่บึงมักกะสันแบบนี้มีโอกาสที่จะแพร่กระจายไปที่อื่นๆมากน้อยแค่ไหนและการมาโผล่แบบนี้ถือว่าวิกฤตมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับตอนนี้ความวิกฤตของเขาอยู่ที่ มันแพร่กระจายไปทั่วจังหวัดชายฝั่งที่มีปากแม่น้ำของประเทศไทยเกือบทั้งหมดแล้วครับ
ค่ะ
ส่วนข้างในเนี่ยฮะ ถ้าเผื่อมันขึ้นไปถึงบึงมักกะสันได้แล้วก็ตอนนี้ก็มีรายงานพบสูงสุดที่จังหวัดนนทบุรีครับ
ค่ะ
ครับก็ความวิกฤตก็มีแหละครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นปลาที่แพร่พันธุ์ได้เร็วนะฮะแล้วก็ มีพฤติกรรมที่เขาตะกละนะฮะเขากินทุกอย่างเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปแย่ง อาหารนะฮะแย่งที่อยู่อาศัยของพันธุ์ปลาพื้นเมืองของไทยเราได้ครับ
พออาจารย์
ทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำกร่อยนะครับ
ค่ะพออาจารย์พูดถึงว่าตอนนี้เริ่มเห็นจังหวัดที่อยู่บริเวณชายฝั่งด้วยโอกาสที่จะแพร่กระจายไปในน้ำเค็มหรือว่าทะเลเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนในเวลานี้คะ
อ๋อมีมากครับตอนนี้เขาคือ จุดศูนย์กลางของเขาเนี่ยเดิมเขาก็มาจากจังหวัดสมุทรสาครใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยฝั่งตะวันออกเขาก็แพร่ไปถึงจันทบุรีแล้วครับแล้วก็
อืม
ฝั่งทางตะวันตกเนี่ยก็ไปถึงจังหวัดสงขลาครับที่อำเภอระโนดอย่างน้อยนะมีรายงานที่อำเภอระโนดแล้วครับ
อืม ค่ะอาจารย์แล้วทิศทางหรือว่าแนวโน้มผลกระทบที่จะเสี่ยงต่อความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทยจริงๆอาจารย์อาจจะ ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างยาวนานและสำหรับปลาหมอคางดำจนถึงวันนี้อาจารย์มองว่ามีความน่าห่วงแค่ไหนสำหรับความหลากหลายทางชีวภาพอะค่ะของประเทศไทยอะค่ะ
ครับจุดที่น่าห่วงก็คือว่าอย่างกรณีแม่น้ำท่าจีนเนี่ยฮะก็ พบว่าปลาหมอคางดำเนี่ย เกิด ครอบคลุมไปเกือบ 100% ของจำนวนชนิดปลาที่มีอยู่ครับแต่ว่าแม่น้ำสายอื่นๆนี้ก็น่าวิตกพอสมควรครับก็เพราะว่าเป็นจำนวนมากครับมีจุด แม่น้ำเดียวที่ยังไม่เห็นการระบาด รุนแรงก็คือ ลุ่มแม่น้ำบางปะกงครับ
ค่ะ อืม
ครับก็อันนี้ก็เป็น สถานการณ์ที่เห็นล่าสุดนะครับว่าในแม่น้ำหลายสายเนี่ยที่อาจจะมีบางแห่งมีคุณภาพ ปานกลางหรือว่าไม่ค่อยดีเช่นว่าเคยผ่าน น้ำเสียมาบ้างอะไรเนี่ยฮะอันนี้ก็จะพบว่าปลาหมอคางดำจะขึ้นมาแทนที่ได้รวดเร็วครับ
อืม
แต่แม่น้ำที่มีคุณภาพดีเนี่ยแหล่งน้ำที่คุณภาพดีหรือปานกลางเนี่ยก็จะมี การระบาดของปลาหมอชนิดเนี้ยมีพอสมควรครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับครอบคลุม 100% ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะมีแนวทางในการลดผลกระทบแบบเร่งด่วนเนี่ยมีอะไรบ้างที่อาจารย์อยากจะเป็นข้อเสนอนับจากนี้นะคะ
ครับตอนนี้สิ่งที่ทุกภาคส่วนนะครับทั้งทางภาคกรมประมงแล้วก็ชาวประมงรวมถึง ทุกจังหวัดเนี่ยฮะเราเร่งที่จะจับมันขึ้นมาครับโดยใช้วิธีเครื่องมือประมงต่างๆนะฮะพยายามจับปลาชนิดนี้ขึ้นมาจากแหล่งน้ำให้มากสุดเท่าที่จะมากได้ครับแล้วก็จากนั้นก็เอาไปใช้ประโยชน์อื่นๆไปบริโภคหรือว่าทำประโยชน์อื่นๆต่อไปครับแต่ก็มีเป้าหมายว่า ควรจะจับให้หมดนะฮะให้เหลือศูนย์ตัว ในประเทศไทยแล้วนะฮะในระยะเวลา จะสั้นหรือจะยาวก็แล้วแต่เนี่ยต้องกำจัดให้หมดครับเพราะเนื่องจากว่าความที่เขาแพร่พันธุ์กลับมาได้รวดเร็วมากนะ แล้วก็มีความทนต่อความเค็มนะฮะเลยว่าแม้แต่น้ำเสียก็อยู่ได้เนี่ย
ค่ะ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะ เว้นช่วงนะฮะหรือแผ่วไปเนี่ยเพียง สั้นๆก็อาจจะให้ปัญหารุนแรงกลับขึ้นมาได้อีกครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้ามองจากในอดีตจากที่เราเริ่มพบปลาหมอคางดำแบบเล็กน้อยจนถึงวันนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าต่อจากนี้ไปเราจะมีสถานการณ์ที่ดูน่ากังวลหรือเลวร้ายกว่านี้ไหมคะหรือว่าภาพที่เราเห็นตอนนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุดแล้วจากที่เคยเจอมานะคะ
ถ้าเกิดเรากำจัดหรือว่า ดำเนินการช้ากว่านี้นะครับคิดว่า อาจจะเร็วอะไรกว่านี้ครับตรงที่ว่าแหล่งน้ำทุกแม่น้ำทุกปากแม่น้ำของประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีแต่ปลาหมอคางดำเพียง ชนิดเดียวนะหรือว่า
อือฮึ
เป็นส่วนใหญ่น่าจะเกิน 90% ของปลากุ้งที่มีอยู่ใน แหล่งน้ำของไทยครับอันนี้เฉพาะแม่น้ำน้ำจืดนะครับส่วนในทะเลเนี่ยก็
ค่ะ
ยังไม่พบการระบาดรุนแรงในทะเลยกเว้นแหล่งหญ้าทะเลบางแห่ง ครับ
อือฮึอือฮึ นอกจากผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับความหลากหลายทางชีวภาพอาหารที่เราอาจจะเห็นว่าอาจจะมีเอเลี่ยนสปีชีส์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบทเรียนสำคัญที่อาจารย์มองว่าเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องของเอเลี่ยนสปีชีส์ที่ผ่านมาเนี่ยเราควรทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์นอกจากการจับในเวลาเนี้ยจับไปกินจับไปใช้เนี่ยค่ะมาตรการที่มากกว่านี้ควรจะมีอะไรอีกหรือเปล่า
ครับอันนี้ก็คือมาตรการในอนาคตต่อไปเนี่ยในการขออนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นนะครับคงต้องได้รับการทบทวนแล้วก็ศึกษาอย่างแน่ชัดครับแล้วก็ในการทดลองหรือเลี้ยงเนี่ยจะต้องเป็นระบบปิดครับ คือไม่ควรจะปล่อยสัตว์น้ำต่างถิ่นลงในแหล่งน้ำธรรมชาติครับ
อืม
อันนี้เป็นบทเรียนสำคัญอันนึงที่ ทุกวันนี้เราสัตว์น้ำที่อื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นปลาดุกบิ๊กอุยนะปลาดุกลูกผสมเนี่ยเราก็มีการปล่อยในลักษณะของการปล่อยปลาหน้าเขียงทำบุญโดยที่ ไม่เข้าใจสภาพธรรมชาตินะก็เป็นการปล่อยสัตว์น้ำต่างถิ่นลงในแหล่งน้ำธรรมชาติค่อนข้างจะมาก ในแต่ละปีแล้วครับ
ค่ะ
ทีนี้กรณีเนี้ยก็จะเป็นบทเรียนว่าการจัดการสัตว์น้ำในการเพาะเลี้ยงเนี่ยคงต้องให้มิดชิดรอบคอบมากกว่านี้ครับ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์มีข้อเสนอมาถึงมาตรการของหน่วยงานต่างๆ ที่เตรียมพร้อมจะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นกรมประมง กระทรวงเกษตรที่เตรียมที่จะประกาศเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติด้วย อาจารย์คิดว่าน่าจะต้องมีหน่วยงานอื่นไหมคะ หรือมีกฎหมายอะไรที่เอามาปรับใช้ในช่วงเวลานี้ได้อีกไหมคะ
ตอนนี้เราก็มีกฎหมายเท่าที่มีอยู่เนี่ยฮะก็พยายามปรับอยู่ครับเช่นการอนุญาตให้ใช้เครื่องมือบางอย่างที่เคยผิดกฎหมายนะครับให้จำเอามาใช้เฉพาะจับปลาหมอคางดำแล้วก็กระทรวงอื่นที่จะร่วมด้วยก็มีมากครับตัวอย่างเช่น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ได้แก่กรมอุทยานแห่งชาติและพันธุ์พืชนะฮะอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเขาก็คงต้องช่วย ชี้เป้านะครับในจุดที่ พบในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหรือศูนย์ศึกษาธรรมชาติต่างๆนะครับรวมถึงของกรมทรัพยากรชายฝั่งและทางทะเลด้วยครับอันนี้ก็ต้องมาร่วมมือกันครับว่า อำนวยให้ เจ้าหน้าที่หรือชุมชนเนี่ยเข้าไปกำจัดปลาหมอคางดำในพื้นที่ในความรับผิดชอบของเขาครับ
ค่ะ
รวมถึงสถานศึกษาต่างๆเนี่ย ก็มีส่วนร่วมด้วยครับ
ค่ะ อาจารย์คะ อย่างล่าสุดในเหตุการณ์ที่เราเจอคือเจอปลาหมอคางดำในพื้นที่กทมชั้นใน แต่ว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เราเห็นข่าวกันไป คือมันเจอในหลายๆจังหวัดด้วย ความแตกต่างกันของจังหวัดที่อาจจะอยู่ใกล้ชายฝั่งหรือว่าจังหวัดที่มีการเชื่อมต่อกันของคลองหรือแม่น้ำต่างๆ ที่มันแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการจัดการกับปลาหมอคางดำจำเป็นต้องแตกต่างกันด้วยไหมคะ
ขึ้นกับความลึกกับสภาพน้ำครับ ถ้าเผื่อน้ำที่ตื้นเนี่ยก็ต้องใช้อวนแบบอวนตาถี่อะไรพวกนี้ฮะกวาดจับมาแต่ถ้าในแม่น้ำเขาก็ใช้อวนรุนอะไรเนี่ยฮะคือ คงต้องกำจัดในหลายวิธีนะฮะขึ้นกับ สภาพของ ทางกายภาพของแหล่งน้ำนะฮะแล้วก็
ค่ะ
พื้นที่ครับก็ต้องใช้หลายวิธีแล้วก็ ที่สำคัญก็คือทุกภาคส่วนต้อง ร่วมมือแล้วก็ ลงมือกำจัดเนี่ยต่อเนื่องจนกว่าปลาที่จะหมดไปครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้ามีแนวโน้มของการยกระดับมาตรการให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติอาจารย์ก็มองว่าเรื่องของปลาหมอคางดำก็น่าจะจัดการได้ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มมาตรการหลังจากนี้ในการตรวจสอบย้อนหลังกันเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับการตรวจสอบย้อนหลังนี้เราคงทราบนะว่ามาจากไหนหรือว่าใครเป็นคนนำเข้ามานะครับ แล้วก็การตรวจสอบทางพันธุกรรมก็พบว่ามันสอดคล้องกับสันนิษฐานข้อสันนิษฐานที่เขามีมาแต่ก่อนครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเยียวยาเรื่องของ การเรียกร้องต่างๆเนี่ยก็คงต้องใช้ มาตรการทั้งทางกฎหมายทางการเมืองต่างๆเนี่ยครับให้บริษัทที่นำเข้าเนี่ย มีส่วนร่วมในการ เยียวยาหรือช่วยเหลือ ในการกำจัดให้มากกว่านี้มากกว่าที่เป็นอยู่ครับ
ค่ะ อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำเอเลี่ยนสปีชีส์มาปล่อยในประเทศไทยบ้างไหมคะ
ก็คงฝากว่าในอนาคต ในการ เลี้ยงสัตว์น้ำนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสวยงามหรือสัตว์น้ำอาหารเนี่ยฮะคงจะต้องมีความระมัดระวังมากกว่านี้ครับในสำหรับผู้เพาะเลี้ยงครับก็คือ มันจะต้องเลี้ยงในที่จำกัดนะฮะแล้วก็ ถ้า เบื่อหรือว่าไม่อยากจะเลี้ยงเนี่ยก็ไม่ควรจะทำบุญปล่อยเขาไปฮะ ก็ต้องอาจจะมอบให้กับทางกรมประมงหรือว่ากำจัดหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นข้อฝากไว้ครับ
เอาละค่ะช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ชวลิตนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์ปัญหานี้กับเราด้วยค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ